สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกกัน เป็นเนื้อผง เป็นพิมพ์ อันตรายาปิพิมพ์ยืน ถอดมาจากเหรียญ เรามาดูเรามาศึกษากันซึ่งส่วนมาก พิมพ์นี้เราก็จะไม่เห็นหรือบางคนอาจจะไม่ ยอมรับ ว่าเป็นพระแท้จะตีเป็นพระเก๊ไปเลยส่วนมากก็จะเห็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนก็มองในแง่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังมียันตากงจักร หลายๆคนก็มองในแง่ว่า เล่นพระให้เล่นเป็นมาตรฐานหรืออะไรอย่างนี้ เรามาดูแต่เรามองในแง่ว่า โดยส่วนตัวผมเล่นในเชิงอนุรักษ์ เรามาดูเรามาศึกษากันซึ่งแม้กระทั่งอย่างนี้ ถ้าเราดูพิมพ์ องค์นี้ เป็นลักษณะพิมพ์แบบเดียวกัน แต่อีกองค์หนึ่งมีมีอย่างนี้ อีกองค์หนึ่งไม่มี เราก็มองนี้ว่า มันเป็นไปได้หมดการถอดพิมพ์การอะไรต่างๆพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกเรามาดูเรามาศึกษาแต่องค์นี้โดยส่วนตัวผมมองคือก็เป็นพระที่ดูง่ายนั่นแหละ เป็นพระที่ดูง่ายเพราะ มีพระธาตุมีอะไรขึ้น เราจะมาดูเรามาศึกษามองนี้ว่า ขยายออกมาอย่างนี้ลองดูขยายพวกนี้ดู พิมพ์นี้ เนื้อนี้ส่วนมากเราก็จะเห็นแบบนี้เป็นถือว่าเป็นเนื้อนิยมกัน เรามาดูเรามาศึกษาซึ่งพระพวกนี้ย่อยๆนี่ พูดตามตรงตอนนี้ผมแทบจะไม่เหลือเลยเพราะส่วนมากก็คือ เราเรียนรู้จากพระย่อยๆเมื่อ เจอพระใหญ่เราก็ขายออกไปเพื่อที่จะเอา เงินไปซื้อพระที่เราต้องการซึ่งการเรียนรู้ผมก็คือเรียนรู้จากพระเล็กๆอย่างนี้แหละ เพราะเงินเราน้อย ถ้าเราเรียนรู้พระใหญ่ ซื้อทีก็เงินหมด ถ้าเจอพระปลอม เราก็ต้องเก็บเงินใหม่มาซื้อ เพราะพวกนี้และอีกอย่างก็คือทำให้ใจเราเสีย ผมถึงเล่นจากพระเล็กๆไป เมื่อเจอพระที่เราต้องการเราอยากได้เราก็ขายพระ ย่อยๆไปที่เราเรียนรู้มาจากหลายๆองค์ เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อพระใหญ่ตามที่เราต้องการที่ราคาแพงขึ้นส่วนมากก็คือเป็นผมอย่างนี้ผมจะเก็บป้องไม้ก็คือเก็บผมผมถึงมีผมเยอะ เรามาดูส่วนมากละพระพวกนี้ ก็แทบจะบอกว่าขายหมดแล้วอย่างนี้เหลือไม่กี่องค์หรือบางองค์ก็ต้องไปตามซื้อกับคนที่ พรรคพวกที่เล่นด้วยกันนั่นแหละ ขายให้เขาไปแล้วบางครั้งเราก็ต้องไปซื้อกลับมาเพื่อที่จะมาให้ดูอย่างนี้ แต่ส่วนมากก็คือจะไม่เหลือแล้ว เรามาดูองค์นี้หลายๆคนก็มองนี้เงี้ยพิมพ์นี้ไม่เห็น นี่อาจจะเป็นพระเก๊ไปแต่เรามอง แม่พิมพ์อาจจะเป็นพระเก๊แต่ พระก็คือโดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพระแท้พระหลวงปู่ดูทำให้เป็นพระแท้ แต่ถ้าดูจริงๆแล้วก็ อาจจะเป็นถอดออกมาจาก เหรียญตะกั่ว นี่โดยส่วนตัวผมก็คาดไปอย่างนั้นแต่องค์นี้ที่ผมดูว่าเป็นพระแท้ก็มองในแง่อ้าวพระ พระธาตุที่ขึ้นแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือขณะนี้ตอนนี้ของเก๊ไม่มี และด้านหลังก็มีเอกลักษณ์ ของพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมีฟองอากาศมีอะไรต่างๆแต่แทบจะบอกว่าตอนนี้ของเก๊ทำได้ไหมก็ทำได้แต่พระอย่างนี้ ผมก็แบ่งมาจากคนที่เขาบอกว่าได้รับ เข้ามาจากตู้ของวัดนั่นแหละขณะไปไหว้หลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งข้างหลังไม่มียันตากงจักร ตอนนี้จะมีปัญหาโดนสายตรงเขาตีเก๊บอกบางครั้งก็คือ คนทำเก๊มีการพูดกันรู้สูตรในการทำเป็นคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่ดู่วัดสะแกเลยทำเก๊ได้เหมือน แต่ผมมองคือลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่เก๊หรอก ก็เลยเอาพระพวกนี้มาให้ดูมาให้ศึกษา ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งในการเก็บในการศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ไว้แต่โดยส่วนตัวผม พวกนี้ก็ผมแบ่งมาจากคนที่ เขาบอกเขาได้รับ เข้ามาจากตู้ของวัดขณะไปไหว้หลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน เพื่อที่จะ เปิดมุมมองอีกตัวหนึ่งซึ่งด้านหลังไม่มียันตากงจักร หลายๆคนก็ไม่เล่นเขาก็มองในแง่เล่นชัวร์ๆเล่นเป็นแบบสากลนิยมด้านหลังมียันตากงจักรอย่างนี้ แต่เรามองในแง่การดูพระผมให้ความสำคัญคือ เอกลักษณ์ในการสร้างหรืออะไรต่างๆ ของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พวกนี้เราก็มองในแง่ว่าการดูพระการอะไรผมมอง ผมจะอาจจะดู แตกต่างกับคนอื่นเขา พึ่งแต่ก่อนผมก็มองนี้ว่ามันเป็นช่องว่าง ที่เราจะซื้อพระได้ถูก พอเราเป็นแล้ว ซื้อพระได้ถูกไม่มาแย่งกับเขาพอแย่งก็คือมีแต่เสียกับเสียเขาเป็นสายตรง เขาสร้างภาพเขาอะไรไว้แล้ว แก พอแต่ก่อนผมก็มองอย่างนี้ว่ามันเป็นช่องว่างที่เราจะซื้อพระได้ถูก เราทะเลาะกับเขาไม่ชนะหรอกเราซื้อพระ ได้ถูกเราก็ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปขาย ก็มองอย่างนี้ว่าซื้อไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้ขายยิ่งถูกยิ่งดี เอามองไปอย่างนั้นแต่ตอนนี้ก็คือมุมมองความคิดมันเปลี่ยน ถ้าเราทำไปอย่างนั้นพระของหลวงปู่ดู จากพระแท้ก็จะโดนตีเกถาวรไปแบบพระสมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมอย่างนี้ ในความคิดของผมพระพวกนั้นก็คือ น่าจะมีมากกว่านี้ แต่ทำไมเหลือพระที่เสียนเขาเล่นไม่กี่พิมพ์ไม่กี่แบบ บางแบบก็ตี พิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่ พิมพ์ใช่เนื้อใช่พิมพ์ไม่ใช่หรืออะไรต่างๆผมมองพวกนั้นมันก็อาจจะเป็นพระแท้ แต่นั่นมันเป็นเกินความรู้ที่ผมมีผมจะไม่กล่าวถึงไม่รู้ล่วง แต่นี่หลวงปู่ดูหลายหลายองค์ผมก็มองผมแบ่งมาจาก คนที่เขาบอกไปเช่ามาจากตู้ของวัดหรือบางคนได้รับแจกจากหลวงปู่ดูวัดสะแก ก็เอามาให้ดู ให้ตัดสินใจว่า แล้วแต่คน จะเชื่อไม่เชื่อเพราะแต่ก่อนเรามองเรา เถียงเขาไม่ชนะ เพราะเขาสร้างภาพหรืออะไรอย่างนั้นไว้ เราเถียงไปไม่ชนะ ถึงเราขายเราประกันแท้ให้ให้เขาไปเช็ค ถ้าเขาไปเช็คกับพวกสายตรงกับคนประกวดพระอันดับแรก ถ้าเขาไม่เห็นมุมมองแบบเดียวกับเราเขาก็คัดออกชื่อเสียงเราก็เสียอย่างนี้ สู้ดีเก็บเงียบๆไม่ต้องมาบอกใครๆว่าแท้หรือเก๊แต่ตอนนี้ความคิดเราเปลี่ยน เราเถียงเขาไม่ชนะ ก็เป็นปุ่มมง ตั้งกลุ่มตั้งอะไรมา เล่นในเชิงอนุรักษ์หรือบางคนก็อาจจะมองในแง่ว่าเล่นสายสีเทาเล่นสายสีดำไป แต่ผมมองคือเอามาให้ดูมาให้พิจารณา ถึงเราจะไม่ชนะกับพวก สายตรงหรือ ทางสมาคมผมมองคือสายตรงกับสมาคมก็คือ คนคนเดียวกันกลุ่มกลุ่มเดียวกัน เพราะมุมมองผมมองคือ ที่เขาบอกว่า มีการไต่ตองจากหลายๆคน ผมมองคือบาง บางอย่างความคิดผมแต่ก่อน แม้กระทั่งทุกวันนี้แหละ มันพวกมากลากไป เรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่ยอมรับ จากหลายๆคน มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะถูกเสมอไป เพราะมันมีเงินมีศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พระเหลือน้อยมากที่สุดเขาเก็บมาก พระเหลือน้อยเขาเก็บไว้มากโอกาสแพง ก็คืออยู่กับเขาถ้าไม่ใช่ของเขาก็คือตีเก้ไปอย่างนั้น ผมมองคือเล่นพวกนี้ มันมีเงินมีศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็แล้วแต่มุมมอง อีกตัวหนึ่งเปิดจุดจุดหนึ่งเข้ามา เพื่อที่จะอนุรักษ์พระของหลวงปู่ดูวัดสะแกไว้ให้ได้มากที่สุด ใครเห็นด้วยก็มาเก็บมาสะสมอย่างนี้ราคาเราไม่พูดถึง ยิ่งถูกยิ่งดีผมมอง เราเอาไปใช้อย่างนี้ แต่ถ้าเราเล่นอาจจะมีการซื้อแพงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เป้าหมายก็คือ เพื่อจะอนุรักษ์พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกไว้ให้เหลือมากที่สุด ซึ่งเหมือนลักษณะอย่างนี้ พิมพ์แบบนี้ถ้าสายตรงหรืออะไรคนไม่เคยเห็นก็อาจจะ ตีเป็นพระเก๊ไป แต่ผมมองคือ พระธาตุแบบนี้ เป็นพระธาตุแท้ ของเก๊ยังทำไม่ได้ เราก็มองในแง่ว่าแล้วแต่มุมมองความคิด ซึ่งตอนนี้ผมเอามาให้ดูถือว่า เป็นการศึกษาอีกจุดจุดหนึ่ง มุมมองมุมมองหนึ่ง สำหรับพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เพื่อที่จะอนุรักษ์พระของท่านไว้ให้เหลือมากที่สุด ซึ่งผมมองคือเป็นพระที่ดี ถ้าโดนตีเกพระแท้โดนตีเกไปก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ก็เลยมามอง เอามาขยายในวงกว้างเพื่อที่จะอนุรักษ์ไว้ ไม่ใช่แต่ก่อนนี่ก็คือ ถือว่าเป็นช่องว่างเป็นโอกาสดีรอเก็บศพซื้อในราคาถูกๆไว้ และไม่บอกใคร มองเห็นอยู่ในตลาดมองเห็นอะไรตอนไปซะ ไม่ต้องให้ใครรู้ แต่ตอนนี้ผมมองคือความคิดมันเปลี่ยนก็เลยเอามาให้ดู เปิดมุมมองสำหรับคน ถ้าคนไหนเห็นด้วย คิดว่าผมเป็น ผมเก็บพระมาจาก เรียนรู้จากคนที่เขาได้รับจากมือหลวงปู่ดู่วัดสะแก ก็หาได้มาแบ่งกันซื้อมาแข่งกันซื้อ มาแข่งกันหา พระแบบนี้ไว้ เพราะที่ผมเอามาให้ดูก็เพื่อที่จะ อนุรักษ์พระของหลวงปู่ดู่ไว้ให้เหลือมากที่สุดไม่ใช่ราคามากแพงที่สุด เรามาดูเรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นอีกจุดจุดหนึ่ง เรามาดู ถือว่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน นี่ซึ่งองค์นี้มีพระธาตุมีอะไรด้วย ถึงแม้พิมพ์จะไม่เหมือนกันแต่เรามองว่า แม่พิมพ์ถ้าถอดออกมาจากเก๊เป็นไม่ใช่เหรียญตะกั่วหรือเหรียญอื่นที่เป็นพระเก๊ แต่เรามองหลวงปู่ทำให้เป็นพระแท้แล้ว ในมุมมองผมเลยเอามาให้ดูมาให้ศึกษาซึ่งแต่ก่อนว่างี้ ผมไม่กล้าเอาให้ให้ดูหรอกเสี่ยงที่จะโดนสายตรงเขาตีเก๊แล้วเราไปทะเลาะกับเขาเถียงกับเขาไม่ชนะหรอก เรามาดูมาขยายใหญ่ๆมาดูมาศึกษามาพิจารณาด้วยกันนี่แหละพวกพระธาตุต่างๆเราขยายดูกันว่าเป็นยังไง เรียนรู้ไปด้วยกัน ถ้าคนไหนเห็นด้วยว่าเป็นพระแท้ก็หาซื้อได้ ราคาผมก็ไม่บอกแล้วแต่ พวกนี้ผมโดยส่วนตัวผมมองคือพระเครื่องไม่มีราคากลางขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละบุคคล เรามาขยายดูกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด พระธาตุที่ผมมองคือลักษณะแบบนี้ ของเก๊ยังทำไม่ได้ เราดูเราศึกษา เรียนรู้ด้วยกันซึ่งหลายๆจุด ผมก็ใช้ดูใช้พิจารณาแต่ผมก็ไม่บอกว่าเป็นยังไง เพราะผมก็ยังไม่เก่งเหมือนกับเซียนเขาโอกาสที่เราจะโดนพระเก๊มี เพราะเรามองนี้ว่าเราก็คือ คนที่เขาจะล่าคนที่เขาจะเอาเปรียบเอาของเก๊มาขายให้ บางจุดเราก็เก็บไว้ดู แต่พยายามขยายให้ดูแต่ไม่พูดถึงว่าดูตรงนั้นตรงนี้เหมือนกับเซียนใหญ่เขาเพราะหลายๆจุดจุดที่ผมกลัว ถ้าเราบอกดูอย่างนั้นอย่างนี้นะ คนที่เราจะโดนพระเก๊ก็คือตัวผมเองนี่แหละ ขยายให้ดูชัดๆแต่ไม่พูดว่าเป็นยังไงยังไง ดูกันเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ที่ขึ้นพระธาตุ เรามามาดูกันข้างหลังว่าเป็นยังไงลักษณะของข้างหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งเราก็จะเห็นเอกลักษณ์ซึ่งพวกเอกลักษณ์ตอนนี้มองอย่างนี้ว่า ของปลอมทำได้ไหมก็แทบจะได้แต่เราก็มีหลายจุดอยู่ ที่เราใช้สังเกตใช้พิจารณาว่าแท้เก๊แตกต่างกันยังไง เราดูเราศึกษาพอหลายๆอย่าง ผมมององค์นี้ มันมีจุดที่ผมใช้ดูใช้พิจารณาอยู่ เราดูซึ่งเนื้อพระลักษณะเนื้อพระ เราก็ดูว่าเป็นยังไงแบบนี้ซึ่งรอยตะไบอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นยังไงเป็นเอกลักษณ์หรืออะไร เราดูซึ่งหลายๆอย่างหลายๆจุดที่ผมไม่บอก มันก็คือถ้าบอกไป โอกาส เราจะเป็นผู้ล่ามี เพราะพระเครื่องมันโดยส่วนตัวผมมองคือ มันเป็นการหากินกับคนไม่รู้ ถ้าเรารู้มาก รู้กว่าคนอื่นเขาเราก็เกิดเป็นผู้ล่า เราไม่ใช่เป็นนักล่า ถูกล่าเราเป็นผู้ล่าเป็นนักล่า เป็น sniper เป็นเสือรอต่อกบเหยื่ออย่างนั้น เราดูซึ่งพระของหลวงปู่ดู่ผมมองคือ เป็นพระที่ดีเราสามารถเก็บ เป็นทรัพย์สินส่งต่อให้ลูกหลานได้ พอเราสามารถการเก็บพระมันก็หลายมุมมอง เราจะเป็นพ่อค้าเลยไหมซื้อวันนี้ซื้อเช้าขายเย็น ซึ่งเราถ้ามองในแง่ว่าเหมือนผมอย่างนี้ มีงานประจำทำงานประจำก็เก็บเงินแทนที่เราจะเก็บเป็นเงินเราเอามาเก็บเป็นพระ ซื้อวันนี้อีกสามปีห้าปีสิบปี ค่อยเอามาขายที่ผมบอกว่าไว้ขายกินตอนแก่ เราก็มอง ซึ่งพวกหลายอย่างแต่ก่อนนี้พระพวกนี้ผมก็ไปแบ่งมาจาก คนที่เขาได้รับจากมือหลวงปู่ดูวัดสะแกนั่นแหละมาเป็นตัวอย่าง สุดท้ายเราพอเราเป็นเราก็ต้องหาจากที่อื่น พอถ้าไปหาจากคนนั้น เราก็ต้องซื้อเขาแพง เพราะพวกนี้เรารู้จักเขาเราจะไปกดซื้อราคาถูกเราก็ไม่ได้ แม้กระทั่งเห็นของเราก็ไม่เห็นอย่างนี้ เราก็หาซื้อในสนามหรืออะไรแต่สำคัญคือเราต้องเป็น เราต้องแม่นเราต้องชำนาญ เพราะพวกนี้มันมีของเก๊ ถ้าเราไม่ชำนาญ โอกาสที่เราจะเจอของเก๊ก็มี เราซื้อมาซื้อถูกวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังถูกเหมือนเดิม เราก็ต้องมองมีมองมุมมองมีความคิดอย่างนั้น พรุ่งนี้ วันนี้คือศูนย์ถ้าเป็นของเราก็ซื้อของเก๊ พรุ่งนี้คือศูนย์ อีกสิบปีก็คือศูนย์ แต่ถ้าเราซื้อพระเก๊ พระแท้ วันนี้แพง พรุ่งนี้มันก็ถูกเหมือนกับพระพวกนี้ตอนนี้ผมซื้อมาตอนแรกก็แพง แต่ตอนนี้ก็ถูก มันทั่วหมดแล้วเรามองเราคิดดูกัน ดูขอบดูอะไรขยายดูกันดูช้าๆชัดๆอย่างนี้ ดูละเอียดละเอียด เพื่อที่จะผมอยากให้ทุกคนดูพระของหลวงปู่ดู เป็นได้ตัวเองทุกๆคนถ้าคนไหนเชื่อ ตำราที่ผมเอามาให้คิดว่าผมชำนาญคิดว่าผมเป็น แต่โดยส่วนตัวผมก็ยังมอง ผมก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่อย่างอื่นเรายังไม่เคยเห็นก็อาจจะมีอาจจะเป็นไปได้ เราดูเราศึกษาทุกคนใช้วิจารณญาณไปด้วยตัวเองดูด้านขอบด้านอะไรลักษณะของพระธาตุที่ขึ้นอย่างนี้ เป็นยังไงลักษณะแตกต่างกันกับ ของเก๊ที่เขาทำมาไหมที่ผมบอกทำไม่ได้ทำไม่ได้หลายๆอย่าง เราดูเราศึกษาลักษณะของพระของหลวงปู่ดูวัดสะแกดูละเอียดดูละเอียดด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ผมบอกว่าเออดูอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งพวกหลายๆจุดผมก็เป็นมองนี้ว่า เป็นจุดที่ผมกลัว ผมถึงไม่กล้าบอกเพราะของเก๊คนทำเก๊เขาก็เก่งเขาก็เรียนรู้ทุกวัน ถ้าเราบอกว่าดูอย่างนั้นอย่างนี้คนที่จะโดนก็คือตัวผมเอง แต่เป้าหมายก็คืออยากให้ทุกคนดูพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ด้วยตัวเองได้เพื่อที่จะให้พระของหลวงปู่ดู เป็นพระ ยอดนิยมทุกคนดูได้ด้วยตัวเองไม่ต้องซึ่งพึ่งเซียนที่ไหนไม่ต้องไปจ้างเขาดู เพราะคนจ้างรับจ้างดูไม่รู้ชำนาญเท่าเราหรือเปล่า